สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอเนจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับ ได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะเช้าวันศุกร์ที่สดใสขอให้ทุกคนมีความสุขในวันทำงานวันสุดท้ายนั่นเองนะคะทุกคนอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานบวกๆไปนั่นเองไม่ว่าคุณตอนนี้คุณตื่นนอนหรือยังไม่ตื่นนอนหรือว่า ขับรถไปทำงานก็ขอให้มีแต่ความสุขนั่นเองนะคะเป็นเช้าวันศุกร์ที่สดใสวันนี้นะคะเราตั้งชื่อว่าปาฏิหาริย์นะคะในความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเองจะนำพาให้คุณได้พบกับสิ่งใดมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะปาฏิหาริย์แห่งความเชื่อมั่นและศรัทธากำลังจะนำพาให้คุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามาให้คุณได้ปลดล็อกชีวิตที่คุณเป็นอยู่ณช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะนะคะขออนุญาตค่ะนะคะปาฏิหาริย์นะคะและความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวของคุณเองคุณกำลังจะได้สิ่งใดมาเข้ามาในชีวิตมา support ครอบครัวมา support ชีวิตคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือความสุข การเดินทางยิ่งตอนนี้คุณเดินทางไปทำงานหรือไปเดินทางไปอะไรปาฏิหาริย์นี้กำลังจะนำพาความสำเร็จอาชีพธุรกิจการงานมาสู่คุณถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเตรียมรับความสุขในชีวิตได้เลยค่ะนี่คือ King of Wands ราชาถือไม้เท้าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่มีความคิดสมัยใหม่นะคะแล้วก็เป็นคนใจดีเป็นคนเข้าอกเข้าใจ ยอมรับฟังเหตุผลของคนอื่นเสมอนั่นเองนะคะเป็นคนที่เก่งวิชาการเก่งทักษะวิชาชีพแล้วนี่คืออะไรคะนะคะชาลีออตการเดินทางคุณจะได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสใหม่ๆคุณกำลังดึงดูดความสุขนะคะเป้าหมายในชีวิตของคุณนั่นเองตอนนี้ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณตำแหน่งหน้าที่การงานสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงด้านการงานนั่นเองค่ะและในตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะตอนนี้เวลานี้ตอนนี้เวลานี้คุณคิดจะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตามแต่เงินของคุณคุณเป็นนักลงทุนตัวยงนะคะคุณชอบเสี่ยงโชคอะไรก็ตามแต่หรือว่าคุณจะนำเงินไปเทรดบางสิ่งบางอย่างก็เทรดได้และคุณกำลังจะมีเงินเข้ามาค่ะเป็นเงินก้อนโตนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุ 25 หรือผู้หญิงอายุ 25 ปีขึ้นไปธุรกิจการงานคุณจะได้ปรับเงินเดือนนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการคุณกำลังนำเงินไปลงทุนธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะต่อค่ะคิดวางแผนอยู่ใช่ไหมคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 คุณจะได้เดินทางคุณกำลังดึงดูดเงินตราต่างประเทศเข้ามาในองค์กรของคุณนี่คือ The World ความสุขความรุ่งโรจน์ความสำเร็จในชีวิตนับจากนี้คุณจะดึงดูดเงินตราต่างประเทศเข้ามาในครอบครัวของคุณก็ว่าได้เข้ามาในองค์กรของคุณนะคะบางคนจะได้เดินทางไปศึกษานะคะดูงานที่ต่างประเทศบางคน จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนั่นเองค่ะนี่คือความสุขในชีวิตคุณนะคะ บางคนไม่ได้ไปไหนแต่ว่าจะเดินทางใกล้ๆแล้วคุณจะได้พบโอกาสใหม่ๆความสุขโลกใบใหม่ในชีวิตคุณ The World ความสุขความสำเร็จในชีวิตกำลังจะเริ่มต้นขึ้นคุณเป็นคนดึงดูดด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในศักยภาพของตัวเองทำให้คุณมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างรวดเร็วนั่นเอง6 เดือนหลังนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 นับจากนี้ชีวิตการงานของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นราชการหรือว่าคุณจะได้ปรับเงินเดือนขึ้น2 เท่า ถ้าใครทำงานนะคะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตำแหน่งที่ใหญ่ตัวแล้วได้ปรับเงินเดือนขึ้น2 เท่าแต่ถ้า นะคะบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจของคุณจะมีการขยับขยายสาขาไม่ใช่ขยับขยายสาขาแบบ แฟรนไชส์ 2-3 อันไม่ใช่แต่จะเป็นการขยายสาขาแบบก้อนใหญ่ แบบหลายๆสาขาเป็นร้อยเป็นพันสาขานั่นเองค่ะนี่คือ8ไม้เท้าความเจริญรุ่งเรืองธุรกิจการงานของคุณจะขยายไปทั่วโลกนั่นเองนะคะนับจากนี้6 เดือนหลังนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่คือราชินีถือดาบนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความแน่วแน่ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบโอ้โห คุณทำงานอยู่บางคนทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะเนี่ยเป็นหัวหน้าคน คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะ ราชินีถือดาบ มีความเก่ง มีความห้าวหาญนะคะ เป็นคนที่ดูหน้าตาดุๆนะคะ แต่ที่จริงข้างในคุณเป็นคนใจดีมากนะคะ เป็นคนดูข้างนอกคนอาจจะบอกว่าเป็นคนหน้าเหวี่ยงหน้าดุพูดจาแรงๆ แต่ที่จริงอ่ะข้างในคุณเป็นคนที่โอ้โห ยิ่งกว่านางเอกน้ำส้ม ยิ่งกว่าดาวพระศุกร์อีกนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วความสำเร็จในชีวิต ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กรธุรกิจการงานของคุณ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความเฟื่องฟู คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง แล้วธุรกิจการงานของคุณก็จะมีแต่การขยายสาขาไปทั่วโลกนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออัศวินถือถ้วยจะมีคนมามอบความสุขให้กับคุณลูกน้องบริวารของคุณก็ได้ค่ะจะมาบอกชี้บอกว่าเอ้ยหัวหน้าทำแบบนั้นเจ้านายครับแบบนี้แบบนี้สินค้าเรามีการปรับปรุงคุณเป็นคนที่ยอมรับนะคะยอมรับข้อคิดเห็นแล้วคุณก็เป็นคนที่นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณเป็นคนที่มีไอเดียเจ๋งๆอยู่ตลอดเวลาไอเดียดีๆเพื่อทำให้ศักยภาพขององค์กรของคุณก้าวไปสู่ระดับใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่คืออัศวินถือดาบความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะในด้านความรักนั่นเองนะคะบางคนอยากจะมีรักจะมีคนมามอบนะคะมิตรดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะแล้วนับจากนี้คุณกำลังดึงดูดด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในศักยภาพของคุณคุณกำลังดึงดูดความสุขความสำเร็จความมั่นคงในด้านการงานมาสู่ชีวิตคุณนั่นเองและก็ดึงดูดคนรักมาด้วยต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นนี่คือ7นะคะ Seven of Pentacles นะคะธุรกิจการเงินของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูจากที่ไม่เคยมีเงินเก็บคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนั่นเองหลังจาก6เดือนนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่การปรับเปลี่ยนไปโลกใบใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้วไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงปาฏิหาริย์แห่งความศรัทธาและเชื่อมั่นในศักยภาพของในตัวตนของคุณพลังแห่งการดึงดูดนี่แหละค่ะ คุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆพลังงานดีๆในตัวคุณออกมาเมื่อคุณดึงออกมาความสำเร็จการเงินก็มีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะนี่คือสิ่งที่คุณศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ สามดาบนะคะ บางคนนะคะ นี่คือสามดาบความผิดหวังเสียใจนะคะ บางคนเคยผ่านนะคะ ความผิดหวังเสียใจ คุณรับในจุดนั้นได้แล้ว คุณผ่าน บางทีคุณอาจจะผ่านจุดนั้น เมื่อคุณผ่านจุดนั้นได้แล้ว บางคนนะคะ เป็นคนที่หัวดื้อ เป็นคนดื้อไม่ยอมเชื่อฟังใคร บางคนในเรื่องความรัก คุณอาจจะเจ็บปวดเรื่องความรัก คุณไม่อยากจะมีความรักอีกก็ไม่เป็นไรนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ คุณได้หลุดพ้นแล้วค่ะนะคะ นับจากนี้คุณได้เดินออกมาจากนะคะถ้าใครเคยอกหัก ความรักเสียใจ คุณได้เดินออกมาจากความอ่อมความยม ความเจ็บปวดในดวงใจเรียบร้อยแล้วค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ คุณได้เดินออกมาได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดแล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นับจากนี้จะมีแต่คนนะคะ มามอบความรักให้กับคุณ เพราะคุณรักตัวเองเป็นแล้วนั่นเองนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคต่างๆ ที่คุณเจอมานั่นเองต่อค่ะ ว้าว ขอบคุณค่ะ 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 นี่อะไรคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรได้นะคะ ไม่ผูกติดคุณแล้ว คุณได้หลุดพ้นออกจากกระทะทองแดง วิบากกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ นี่คือกระทะทองแดงค่ะ นะคะ เหมือนชีวิตของคุณได้นะคะ หลุดพ้นออกจากกระทะทองแดง นี่คือจัดหมิน สิ่งที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาด้วยพลังงานพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ บุญบารมีที่คุณสะสมมานะคะ แล้วมันเป็นจังหวะชีวิตของคุณด้วย แล้วคุณศรัทธาเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นด้วยความรักและศรัทธา ทำแต่ความดี ความดีนั้นส่งผลให้คุณได้รับหลุดพ้นออกจากวิบากกรรม ออกคนไหนไม่ดีนะคะ คนนั้นจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณ คนไหนที่ดี คนนั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือคุณได้หลุดพ้นออกจากสิ่งไม่ดีในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดมินนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองต่อค่ะ ทุกคน นี่คืออะไรคะ เซเว่นนะคะ Seven of Swords นะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นธุรกิจสีเทาคุณได้หลุดออกมาแล้วค่ะนะคะ ออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเรียบร้อยแล้ว คุณหลุดพ้นแล้วค่ะ เตรียมตัวรับความยิ่งใหญ่ในชีวิตได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ถ้าเป็นทำงานเบื้องหลังนะคะ นับจากนี้งานเบื้องหลังก็คือราหูนั่นเองนะคะ ทำงานแบบได้ยินแต่เสียงแบบเนี้ย แบบแม่หมอเนี้ย ก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ระวังนะคะ ระวังเรื่องอะไรคะนะคะ เรื่อง เอกสารทางด้านการงานค่ะนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ เมื่อมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือเอกสารสัญญามีข้อผิดพลาด ให้คุณนะคะ อยู่นิ่งๆ เอาใจเขาใส่ใจเรา มันสามารถแก้กันได้ ถ้ามีลูกน้องคุณทำผิดพลาดในเรื่องเอกสารการงานนะคะ อย่าเพิ่งไปโต้ว่าเขา พูดให้ดีๆนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนั่นเองนะคะ แล้วห้าไม้เท้ามันก็คือแค่ไม้จิ้มฟันเท่านั้นเองคิดแบบนี้นะคะ แล้วทุกอย่างปัญหามันมีทางออกเสมอ เห็นไหมคะ แม้เขาจะสร้างโรงหนังเขายังมีคำว่าทางหนีไฟเลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ การเงินของคุณนับจากนี้คุณจะ balance เรื่องรายรับรายจ่ายนะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะ นับจากนี้พลังงานของคุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะนะคะ ปัญหาในเรื่องการงานที่คุณเจอปัญหาอยู่ณช่วงเวลานี้ ถ้าคุณมีพลังงานพลังใจที่ดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ต่อค่ะ งานค่ะ งานหนักนะคะ นี่คือ 10 นะคะ บางคนเจองานหนัก ถ้าคุณเป็นลูกน้องเขา ถ้าคุณเจองานหนักนะคะ ให้คุณเข้าไปอธิบายกับเจ้านายว่าเราไม่สามารถทำงานนี้ได้นะ เพราะตอนเราเข้ามา ถ้าเขาบอกว่าให้ช่วยกันไปก่อน เราก็บอกว่าช่วยกันได้ค่ะ แต่ว่าต้องให้ค่า OT หรืออะไร ก็คุยกันให้รู้เรื่องนั่นเองนะคะ แม้ว่าจะไปเจองานหนัก แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็แบ่งคนให้ถูกกับงาน แล้วก็บอกว่าให้ช่วยกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อ บริษัทอยู่มีความมั่นคงแล้ว เดี๋ยวเราจะปรับเงินเดือนให้อะไรก็พูดไปนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ นับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ อัศวินถือดาบ ความมุ่งมั่น คุณเป็นคนที่แน่วแน่ คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆเลย แล้วคุณมีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะคะ นี่คืออัศวินถือดาบ ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน คุณไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณ แล้วคุณก็ไม่ชอบให้คนเอามาเอารัดเอาเปรียบคุณด้วย นี่ค่ะ การมุ่งทะยานไปข้างหน้าความสำเร็จนะคะ การเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำองค์กรด้วยนะคะ ถ้าคุณเข้ามาดูเราคิดว่าคุณหลายๆคนมีความเป็นผู้นำสูงมากค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยิ่งคุณมีความเป็นผู้นำสูงมากเท่าไหร่ยิ่งยืนอยู่สูงมากเท่าไหร่คุณก็ต้องนะคะมองคนให้ออกมากเท่านั้นนั่นเองค่ะแล้วคุณจะมีแต่ความสุขนี่คือความสุขในชีวิตของคุณบางคนจะเจอคู่รักถ้าคุณเคยนะคะผ่านการอกหัก บางคนก็ไม่ใช่คู่รักนะคะอาจจะเป็นลูกคุณสร้างให้คุณเจ็บปวดใจหรืออะไรก็ตามแต่นับจากนี้ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขแต่ถ้าใครเป็นคนโสดคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจมายื่นความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะช่วงปีนี้แหละค่ะนะคะอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้นะคะแต่อาจจะเป็นช่วงนะคะไม่เกิน1เดือนนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีคู่ครองนั่นเองนะคะคุณจะเจอคู่โซเมตคู่ที่ใช่ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ3เหรียญเราบอกแล้วเห็นไหมว่าถ้าไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง3เหรียญโปรเจกต์ที่มันมีการ โต้เถียงกันหรืออะไรถ้าเราไม่เอาอารมณ์ไปเข้าร่วมมันก็จะถึงจุดสิ้นสุด finish ตัวนี้หมายถึงว่าคุณจะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องการงานมากขึ้นนะคะคุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาหรือโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จแล้วคุณก็จะได้ค่าตอบแทนตอนนี้ค่าตอบแทนผลประโยชน์ทางด้านการเงินมาเป็นของคุณแน่นอนค่ะไม่เกิน1เดือนหรือเร็วๆนี้ด้วยซ้ำไม่เกิน7วันค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะถ้าใครอยากได้งานใหม่คุณจะได้มีข่าวดีในเรื่องการงานใหม่และในเรื่องโชคลาภความลับความรักความสุขและโชคลาภงานใหม่ๆคุณจะได้งานใหม่ถ้าคุณไปสมัครงานใหม่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจของคุณจะมีการขยับขยายสาขานะคะขยายสาขาเป็นที่ทำให้ครอบครัวองค์กรของคุณเป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นอยู่ดีๆนะคะก็มีคนมาบอกว่าเอ้ยธุรกิจโปรเจกต์ของคุณประสบความสำเร็จแล้วนะผ่านการอนุมัติแล้วนะผ่านมาตรการผ่านอย.ผ่านนู่นผ่านนี่แล้วนะแบบนี้ค่ะนี่คือความสำเร็จชีวิตของคุณจะได้รับความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะต่อค่ะ นะคะ ก้าวไม้เท้านะคะก้าวไม้เท้าบางคนนะบางคนอาจจะได้ออกจากงานแต่บางคนออกจากงานแล้วคุณเตรียมรับข่าวดีในเรื่องการงานใหม่ได้เลยค่ะนะคะก้าวไม้เท้าจะออกมาช้านิดนึงนะคะแต่คุณได้งานใหม่แน่นอนค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ถ้าคุณไม่ใช่ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ลูกน้องเขานะคะ ไม่ได้ออกจากงาน คุณอาจจะเป็นเจ้าขององค์กรที่แบกภาระเรื่องงานไว้เยอะมาก เพื่อที่จะให้องค์กรอยู่รอดนะคะ แม้คุณจะเจ็บปวดนะคะ แต่คุณก็นะคะช่วยเหลือลูกน้องนับจากนี้นะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะไม่สะดุดอีกต่อไป ธุรกิจการงานของคุณจะมีชื่อเสียง ชื่อเสียงของคุณจะกลับมาอีกครั้ง จะมีความโดดเด่นขึ้นอีกครั้ง ทุกคนต่างสรรเสริญเยินยอในความสำเร็จในความสามารถของคุณ ที่คุณสามารถนำพาองค์กรก้าวไปสู่หลุดพ้นออกจากจุดวิกฤตในชีวิตได้ ไม่เกิน1เดือนนี้นะคะ สิ้นเดือน6ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จ องค์กรของคุณจะได้หลุดพ้นออกจากวิกฤต ถ้าใครอยู่ในองค์กรที่อยู่ในช่วงวิกฤตในชีวิตนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครออกจากงาน คุณจะได้งานใหม่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ออกจากงานนะคะ คุณฝ่าฟันอุปสรรคมานะคะ แน่นอนแหละ คุณก็จะได้รับคำยกย่องชื่นชม จากเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่คุณนำพาให้องค์กรของคุณก้าวไปสู่จุดใหม่ๆ ความสำเร็จในครั้งนี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่นำพาให้เกิดความสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god ดีมาก นี่คือความจริงนะคะ คำยืนยันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือนะคะ The Hierophant คำยืนยันของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าคุณไปขอพรมาเนิ่นนานแล้ว พรของคุณได้สำเร็จแล้ว ถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้ นี่คือปาฏิหาริย์ พลังแห่งความศรัทธา ความเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ เบื้องบนเห็นนะคะ เทวดาที่อยู่ข้างๆคุณเห็น และท่านมาบอกว่านี่คือชีวิตใหม่ของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆทางด้านการงานการเงิน ความสุขนับจากนี้ เป้าหมายไม่เกินนี่ค่ะ วันที่1เดือนกรกฎาคม เพราะนี่คือชาลีออตก็คือประจำเดือนกรกฎาคมวันที่1กรกฎาคม ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปมีแต่ความสุขความสำเร็จ เตรียมตัวรับความสำเร็จนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆก็จะก้าวเข้ามา คุณได้หลุดพ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ หลุดพ้นจากวิบากกรรมในครั้งนี้นะคะ หลุดพ้นจากนะคะ คู่ศัตรูหรือว่าคู่แข่งของคุณก็ไม่อาจต้านทานความสามารถความเชื่อมั่นในตัวเองได้ นี่แหละค่ะ ความเก่งในตัวคุณที่ไม่มีใครเลียนแบบได้นั่นเอง วันนี้เช้านี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ